哈哈哈哈哈！
โอ้โห
真是六六六！
โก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 
哈哈哈，这运气绝了！哈哈哈哈！
อือหือ
过关斩将，厉害啊！
สูดปากเลยนะครับผมดอกนี้ก็คือไหล
Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas talking to me. Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas jouer avec moi. Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas talking to me. Vous êtes ce genre de gars.
I believe I can fly.
ให้รูปหล่อสายหย่อสู่เดดิ <laughs> โอ้โห
嘿嘿，今天的挑战就是明天的荣耀。
กลับมาเล่นเกมนี้อีกแล้วนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันด้วยนะจ๊ะวันนี้มาเล่นเกม Fortune Snakes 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 นะครับผมไป
财源滚滚来！
โอ้มาก่อนนะครับผมภาษาจกภาษาจีน ไปเอาเฮ้ย ไหลกันไปก่อนนะครับผมเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปกันแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ฉลามหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมไปหนึ่งก่อน เฮ้ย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 อย่างเงียบขนาดนี้นะครับผมเอ้ยไหนซัดโบนัสไปก่อนหนึ่งทีเฮ้ยมาเป้า
哈哈，机会来了！哎呦，金蛇招财，风生水起。
โอเคครับผมมาก่อนหนึ่งทีอาราบิลีฟบิลีฟบิลีฟโอ้โหโอเคนึกว่านึกว่ารูดยาวไปแล้วนะครับผมนึกว่าเกลือโอ้โหซัดไปก่อนหนึ่งที อ่อนๆ
蛇影成龙。
ปั๊บเข้ามา ไหลเข้ามาก่อน มีไหม ยังอยู่ดีนะครับผมไปต่อโ
哈哈哈哈哈！真是六六六！
อ้โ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 อ้ ซัดไปครับผมเพิ่ม เพิ่มไปเรื่อยเอ้ยเราขอดูก่อนนะครับผมเอ้ยเปิดออนดีกว่านะครับผมไป จัดไปครับผมดูซิว่ามันจะดีสักแค่ไหน มาฮะ
Nice！
มาไม้ลงมาก่อนหนึ่งที อ้วกเข้ามา เอาหรือจัดให้ อ้วจะให้ <laughs> บ๊อบ โอ้โหยัง อือหือทอมินอลมากเลยนะครับผมโอ้ยเพิ่มนะครับผมจังหวะนี้เอามาดิ
哇，机会来了！哎呦，金蛇招财，财源广进。
มาก่อนนะครับผมงูทองมาแล้ว
蛇形如意。
ปั๊บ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 
哈哈哈哈哈！
โอ้เข้ามา
真是六六六！好运亨通！
哈哈哈哈！过关斩将，厉害啊！
สวยสดงดงามนะครับผมดอกนี้มาเต็ม ต้องเพิ่มอีกนะครับผมจังหวะนี้เอออะไรเข้าไป
嘿嘿嘿，真是太棒了！
เฮ้เฮ้ยอุ้ยสวย เฮ้บโบ๊ะเข้ามา โอ้โหเริ่มร้อนเริ่มร้อน
Great！
เอามา ขึ้นสัก สิบเค หน่อยนะครับ จังหวะนี้เป็นยังไง ยังไม่ลงอีกนะครับผมเพิ่มดิโถเอ้ย เผื่อฟุกอีกทีเผื่อฟุกอีกทีกดเองนะครับผมจังหวะนี้ อ่าเกมนี้ผมต้องกดเองนะครับผมเพราะว่าไม่มีซื้อฟรีนะครับผม
财源滚滚来，村落金蛇招财，风生水起。
ซัดฟรีเข้ามาเอามาสวย อ่างเปามาก่อนหนึ่งที อะไรเข้าไป แล้วก็ไหลเข้าปุย <laughs> ใครคิดถึงผมบ้างมาครับฮะคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า
蛇影腾龙，
ไม่ได้มานานตั้งสี่วัน โป๊ะเข้ามา ลงอีกครับป้าอ่างเปา
哈哈哈哈哈！
โอ้โห
真是六六六！
โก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 
哈哈哈，这运气绝了！哈哈哈哈！
อือหือ
过关斩将，厉害啊！
สูดปากเลยนะครับผมดอกนี้ก็คือไหล อะไร อะไรปุ้ย จะหยุดหรือจะพอเท่านี้อ่ะผมแถมให้อีกดีกว่านะครับผม มันน่าจะเงียบนะจังหวะนี้อ่ะผมเพิ่มไปผมเพิ่มยาวนะ ซัดไปยาวๆดูดอกนี้ดีกว่า
好。
ไหลเข้าไป โบะมา อะบะเข้าไป อะโบะจะมะ <laughs> อีกที เพื่อฟุกโอ้โหเงียบนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ดีกว่านะจ๊ะเพื่อนๆคนไหนอยากไปรับชมเกมไหนเป็นพิเศษนะครับผมคอมเมนต์มาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่ฉลามขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
I believe I can fly.
I can fly.